สวัสดี8 โมงเช้า เดี๋ยวปาเอาบรรยากาศให้ดูนะคะ8 โมงเช้าวันจันทร์ หมอก อากาศเย็นสบายนะคะประมาณ ลืมดู ประมาณ9 องศา 10 องศานะ7 องศานะคะเปิดดู พยากรณ์อากาศเมื่อกี้แล้ว บรรยากาศเหมือนอยู่ แถวเพชรบูรณ์แถวเชียงรายเลยนะ สิ่งนี้คือต้องใส่นะคะเวลาออกมา ข้างนอกตอนอากาศที่แบบว่า มันสลัวหรือว่าเริ่มมืดนะคะ ต้องใส่ตัวนี้นะคะสะท้อนแสงนะ ปากก็เริ่มแตก <laughs> เนี่ย อากาศเย็นสบาย7 องศาแต่ต้องใส่แจ็คเก็ตนะ ถึงจะรู้สึกว่าเย็นสบาย ทางเหนืออีสาน ที่มีภูเขา แถวเลยหนองบัวลำพู น่าจะเย็นๆอีกสักหน่อยนะคะอีกสักหน่อยตอนนี้อาจจะยังไม่เย็นเท่าไหร่ อยากไปนอนกลางเต็นท์นะคะ ใจของปาอยากจะได้บ้านแบบนี้นะที่แบบว่า มีวิวข้างนอกโน่นข้างหน้านั้นเป็นวิวนะคะ คือจะมองแบบเห็นวิว จากที่สูงนะคะ นี่บ้านหลังเล็กๆนั้นเป็นที่เก็บเหมือนแบบ ขาแกะหรือพวกเนื้อสัตว์ที่แบบว่าเขา จะทำการแบบ เก็บเนื้อไว้กินนานๆที่เป็นเนื้อเค็มนะคะ อันนั้นคือ ตั้งแต่สมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้ก็คือเป็นเหมือนอะไรที่แบบว่า เอกลักษณ์เนี่ย ไม่รู้เขาใช้งานอะไรหรือเปล่านู้นเป็นบ้านในหุบเขานะคะแล้วบ้านนี้ก็ได้วิว ถ้าซื้อบ้านแบบนี้ก็รีโนเวทอันนี้ ไม่มีคนอยู่นะคะแต่เขาก็ไม่ได้ขายหรอกนะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะมากินอาหารเช้า อันนี้เป็นปลาร้าดอง ปลาแองโชวี นี่ปลาแดกฝรั่งอะ แต่กลิ่นมันไม่ใช่ปลาร้านะ มันเป็นปลาดอง ใส่กับไข่ชิ้นเดียว เพราะว่ามันจะมีความเค็มอยู่นะ ชิ้นใหญ่ด้วย ชิ้นเดียว กินกับขนมปังเฉยๆก็ได้ ต่อไปก็ใส่ไข่ ไข่มันมีความจืดก็เอาปลาเค็มนี่ไปใส่ มันจะหอมกลิ่นนะ เหมือนเขาใส่พริกไทย ใส่เกลือ ใส่เครื่องเทศนะ ก็จะมีหัวหอมใหญ่ได้ไหม มีน้ำส้มสายชู นะคะ กินข้าวเช้า เดี๋ยวกินเคียง ปิดคลิปแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ ซิลคือปลาแฮริ่งนะคะ ไม่ใช่ปลาแองโชวีอย่างที่ป้าพูดไปก่อนหน้านี้นะ ขออภัยนะคะ ปลาแฮริ่งดองนะ